โอเคนะครับขอบคุณน้องตุลน้องนะนะครับ โอ้แล้วก็ลูกสาวด้วยน่ารักมากนะครับผมมาออก Honda Brio นะครับกับ กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับสาขา2ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมเฮงเฮงรวยรวยโชคดีมีชัยนะน้องโอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยเนียนด้วยครอบครัวน่ารักมากนะครับผม ดูลูกสาวอย่างคมเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีน้องโชคดีเฮงเฮง เฮงเฮงรวยรวยนะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับน้องนะ กับน้องตุลนะครับว่าจะมาดูเล่นๆนะครับมาเห็นตัวจริงแล้วโอ้โหสวยอดใจไม่ไหว ต้องซื้อนะครับบอกแล้วผมมาดูรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับแล้วก็ สวยทุกคันนะผมบอกเลยแล้วเราคัดรถพิเศษนะครับให้ แต่งสวยอย่างเดียวนะครับผมไม่เคยติดแก๊สไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะผมลูกค้าสบายใจได้ bye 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 สวัสดีครับ bye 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 โอ้โหน่ารักจริงๆเลยนะครับ โอเคโชคดีมีชัยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งรถซิ่งนะครับ ให้น้องโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับผม ไปแล้ว Honda Brio นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ยังมีสต็อกนะครับ รถเหลืออยู่อีกเพียบนะครับ Honda Freed ตอนนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ 16 คันนะครับใครที่หา Honda Freed นะครับรถครอบครัวนะครับรถมินิ เล็กๆนะครับ SUV นะครับ นี่ก็ Honda Brio นะครับผมสวยๆเหมือนกันครับผมเลข3ตัว No New Beetle นะครับ นี่นะครับผม ได้เลยครับ นี่ Jazz GE นะครับ เฮงๆรวยๆสวยๆเลยครับผม เดี๋ยวตัดไปที่ ฝั่ง Honda Freed ครับ ลูกค้าต้องการขายแลกเทิร์นมาได้เลยนะผมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกๆคนนะครับผม ติดไฟแนนซ์มาครับเรา ปิดให้เลยทันที โอ้ฟีดตอนนี้นะผม เยอะมากนะผม10 กว่าคันครับสต็อกสบายๆมาเลยฟีดแอร์หลังตอนนี้น่าจะมีสต็อกอยู่ประมาณ 5-6 คันแล้วครับ แล้วรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับเราคัดให้พิเศษ ลูกค้าสบายใจได้นะครับเรื่อง มีชนเคยติดแก๊สมานะครับเราไม่ซื้อนะครับเรายืนยันคำเดิมครับว่าเราไม่ซื้อนะครับผมเราคัดสรรรถให้ลูกค้านะครับเคยติดแก๊สมานะผมเราไม่ซื้อนะครับบอกเลย มีชนหนักมีความจมน้ำ <laughs> ไม่ต้องโทรหาเราผมใครต้องการขายก็ไม่ต้องเราไม่ซื้อนะผมไม่ต้องโทรมานะครับแต่ถ้าใครมีรถสวยๆไม่หลักหมื่นโทรหาเราได้ 099-456-2455 นะครับเราสู้ราคาสุดใจผมบอกเลยนะครับผม แล้วลูกค้าที่ซื้อต่อไปก็สบายใจได้ Civic FB นะครับรอจัดไฟแนนซ์อยู่ Honda Freed นะครับแล้วก็มีไปล้างนะครับนี่ โอ้โหสต็อกนะครับแน่นๆเลยตอนนี้ สุดๆนะครับผม โทรเลยนะครับใครที่หาฟีดอยู่นะครับ 099-456-2455 ครับ 087-558-4842 ครับน้องๆเอาไปโอน ที่ขนส่งเลยครับวันนี้เพียบเลยนะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายครับผมถ้าท่านหา Honda Freed นะครับแล้วก็หารถสวยๆคัดสภาพพิเศษนะครับให้นึกถึงเลยครับผมกู๊ดคาร์รถซิ่งครับชื่อนี้ไม่ผิดหวังครับผมบอกเลยไอ้พวกนี้นี่นะครับ ฝากด้วยนะครับเพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับแล้วก็ช่อง YouTube รถซิ่งกู๊ดคาร์นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงนะผมต้องการซื้อขายแลกเทิร์นรถมา 099-456-2455 นะครับเราซื้อเองนะครับเราซื้อตรงนะครับผมเจ้าของทุนซื้อเองนะครับไม่ได้ผ่านใครทั้งนั้นนะครับตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงลูกค้าก็เลยได้ราคาที่ สูงที่สุดนะครับผมจนลูกค้าพอใจอย่างแน่นอน ซื้อขายแลกเทิร์นมาครับ ไม่ผิดหวัง ขอให้รถสวยๆนะครับขอให้รถสวยๆนะครับเพราะว่าที่ร้านเราคัดรถสวยๆให้ลูกค้านะครับ มีฟีดแอร์หลังช่วงนี้4-5 คันนะครับยังไม่ได้ลงนะครับผมก็คือแต่ง จริงๆว่าจะรอถ่ายรูปนะครับรวมๆกันก็ไม่รู้ว่าอดใจได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครกำลังหาอยู่ inbox เข้ามาทักแชทเข้ามานะครับผมในช่อง YouTube นะครับรถซิ่งกู๊ดคาร์แล้วก็เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องตุลน้องนิน้องณด้วยผมโทษทีน้องนิคนนี้เมื่อวานนี้ไปซื้อรถฟีดมาครับจำชื่อสลับกันนิดนึงนะครับ น้องณด้วยนะผมน้องตุลน้องณนะครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้น้องโชคดีมีชัยนะครับผมใช้รถจะมีความสุขในทุกๆวันเฮงเฮงรวยรวยขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ